ก็มาถึงอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญนะคะ ก็คือสมบัติของศูนย์กับสมบัติของ 1 มาดูสมบัติของศูนย์ค่ะ สมบัติของศูนย์ข้อที่ 1 ถ้า a แทนจำนวนเต็มใดๆแล้ว a บวก 0 เท่ากับ 0 บวก a เท่ากับ a นั่นหมายความว่าจำนวนใดบวก 0 ก็จะได้จำนวนเดิม 0 คือเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเต็ม ข้อต่อมาค่ะ ถ้า a แทนจำนวนเต็มใดๆแล้ว a คูณ 0 เท่ากับ 0 คูณ a เท่ากับ 0 นั่นหมายความว่า 0 คูณจำนวนใดก็ตามจะมีค่าเท่ากับ 0 สมบัติข้อต่อมามีความสำคัญมากนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้า a แทนจำนวนเต็มใดๆและ a ไม่เท่ากับ 0 แล้ว 0 ส่วน a มีค่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่านักเรียนเอาจำนวนใดก็ตามมาหาร 0 จะมีค่าเท่ากับ 0 ยกเว้นตัวเดียวคืออะไรคะ ตัวหารจะต้องไม่เป็น 0 ซึ่งสมบัติข้อนี้จะเป็นพื้นฐานในการแก้สมการหรือแก้อสมการนะคะ ที่อยู่ในรูปของเศษส่วน เพราะตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ 0 นั่นเอง ข้อต่อมาค่ะ ถ้า a และ b แทนจำนวนเต็มใดๆ และ a คูณ b เท่ากับ 0 จะได้ว่า a เท่ากับ 0 หรือ b เท่ากับ 0 สมบัตินี้ก็จะสำคัญในเรื่องของการแก้สมการกำลังสอง ซึ่งจะต้องเรียนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว a คูณ b เท่ากับ 0 ความหมายก็คือ a จะเป็น 0 ก็ได้ หรือ b จะเป็น 0 ก็ได้ หรือ a และ b เป็น 0 ทั้งคู่ก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สมบัติของ 1 ข้อแรกค่ะ ถ้า a แทนจำนวนเต็มใดๆแล้ว a คูณ 1 เท่ากับ 1 คูณ a เท่ากับ a นั่นหมายความว่า 1 คูณจำนวนใดก็จะได้จำนวนเดิม 1 คือเอกลักษณ์การคูณของจำนวนเต็ม ข้อต่อมาค่ะ ถ้า a แทนจำนวนเต็มใดๆแล้ว a หารด้วย 1 หรือ a ส่วน 1 จะมีค่าเท่ากับ a จำคำถามที่พี่ปอถามได้ไหมว่าจำนวนเต็มเป็นเศษส่วน ใช่หรือไม่ใช่ ถูกหรือว่าผิด เห็นไหมคะว่าจำนวนเต็มก็คือเศษส่วนที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มทุกจำนวนสามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้นั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโน้ตก่อนนะคะ โน้ตตรงนี้ก็คือการสรุป keyword สำคัญสำคัญที่พี่ปอได้พูดมา โน้ตแรก 0 เป็นตัวหารไม่ได้ ชัดเจนเนาะ จำนวนเต็มสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้โดยที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากับ 1 ต่อมาค่ะ vocabularies ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย vocabularies เนี่ยเราสะกดจริงๆแล้วคือ V O C A B U L A R Y นั่นคือมีคำศัพท์แค่คำเดียว แต่เห็นไหมว่าพี่ปอสอนไปตั้งหลายคำแล้ว นั่นหมายความว่าจาก vocabulary ธรรมดาเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ แต่ตัวสุดท้ายเป็น y ก็ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นั่นเองจึงเป็น vocabularies นะ ก็สอนภาษาอังกฤษแถมๆไปแล้วกันเนาะคำแรกเลยค่ะ หัวข้อนี้ก็คือ integers ก็คือจำนวนเต็ม โอเคนะคะคำต่อมาค่ะจำนวนเต็มมีทั้งหมด 3 ชนิด ชนิดแรกก็คือ positive integers positive integers ก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองจำนวนเต็มบวกก็คือตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆ ก็คือ 1 2 3 4 5 and so on นั่นเอง โอเคนะคะทวนอีกครั้งหนึ่ง 1 ก็คือจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุด แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนเต็มที่มีค่ามากที่สุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อีกหนึ่งชนิดค่ะ negative integers negative integers ก็คือจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบก็คือจะอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์สตาร์ทที่ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4แล้วก็ไปเรื่อยๆ ก็คือ negative 1 negative 2 negative 3 and so on นั่นหมายความว่าลบ1จะเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุด แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยที่สุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือจำนวนเต็มศูนย์ภาษาอังกฤษก็คือ zero นั่นเองค่ะ